รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะ กระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้ประกาศนโยบายและจุดเน้นในการทำงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษาทั้งระบบ พร้อมทั้งพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในโลกยุคดิจิทัล สำหรับนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วย การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย การยกระดับคุณภาพการศึกษา การสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน การส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครู บุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ การพัฒนาระบบราชการและการบริหารภาครัฐยุคดิจิทัล ซึ่งรายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับนโยบายและจุดเน้นดังกล่าว วันนี้รายการ EduGuide สี่จุดศูนย์ ท่องโลกการศึกษาแบบจับต้องได้ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามพูดคุยกับดอกเตอร์อรรถพล สังขวาสี ปลัดกระทรวงศึกษาธิการกันค่ะท่านคะ กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศนโยบายจุดเน้น หก ด้าน ตอนนี้ดำเนินการอย่างไรบ้าง แล้วก็แต่ละด้านมีรายละเอียดอย่างไรบ้างคะ
จุดเน้นสำคัญที่กระทรวงศึกษาได้ดำเนินการขับเคลื่อนเนี่ยได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นแนวทางการขับเคลื่อนจึงมีวิธีการ แล้วก็มีแผนงาน คือนอกจากตั้งกรรมการแล้วก็ต้องมีการประชุมวางแผนปฏิบัติงาน แล้วก็กำหนดตัวชี้วัดอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเมื่อมีแผนการขับเคลื่อน แล้วกำหนดตัวชี้วัดอย่างชัดเจน ส่วนที่สามเราจึงต้องมีผู้เกี่ยวข้องเป็นฝ่ายติดตาม
ค่ะ
ก็คือกลุ่มผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ก็จะไปติดตาม
อืม
งานดังกล่าวว่าเป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่นะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งขณะนี้เราได้ดำเนินการขับเคลื่อนทุกประเด็นที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
แล้วก็ ล่าสุดเนี่ยก็ไปติดตามผลแล้วล่ะ แล้วก็มาวิเคราะห์กันว่าประเด็นใดบ้างที่เกิดปัญหา แล้วจะหาแนวทางแก้ไขอย่างไร ประเด็นใดที่สัมฤทธิ์ผลและควรจะดำเนินการขับเคลื่อนต่อไปหรือไม่
ที่ว่า หก นโยบายค่ะ
ครับ
นโยบายเรื่องแรกแล้วเริ่มต้นจากเรื่องของการจัดการศึกษาก่อนเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ
เรามีรายละเอียดอย่างไรบ้างคะที่จะขับเคลื่อนนโยบายด้านนี้ให้สัมฤทธิ์ผลที่สุดอะค่ะ
ครับ เรื่องคุณภาพวิชาการเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
เราจะจัดการศึกษาอย่างไรให้ผู้เรียนมีคุณภาพตอบโจทย์ของประเทศ เราไม่ได้มองณวันนี้ฮะเรามองว่าอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยเด็กของเราเนี่ยจะหน้าตาอย่างไรคำว่าหน้าตาก็คือมี
คุณลักษณะ
ใช่ครับ
ค่ะ
มีคุณภาพที่ตอบโจทย์ของสังคมมากน้อยอย่างไร
ค่ะ
ยกตัวอย่างอาชีวศึกษาเนี่ยเราไม่ได้ทำเอง ก็ได้พูดคุยกับท่านเลขาธิการอาชีวศึกษาว่าเราต้องการอย่างไรนั้นเราก็ควรจะนำผู้ที่มีส่วนร่วมกับการจัดการศึกษา ก็คือเสาหลักเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งเป็นนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศเนี่ยเรียกเชิญเข้ามาคุย
ค่ะ
ก็เราก็เชิญประธานหอการค้า ประธานสภาอุตสาหกรรมในและต่างประเทศมาพูดคุยกัน นักลงทุนเหล่านั้นเขาก็จะบอกเลยว่าเขาต้องการคนยังไงกำลังคนอย่างไรกำลังคนที่ทักษะเรียกว่าทักษะฝีมือสูงเนี่ยเป็นแบบไหน
ค่ะ
อาชีวศึกษาก็ได้ข้อมูลแล้วก็ไปดำเนินการจัดทำหลักสูตรปรับรูปแบบการสอนให้สอดคล้องกับความต้องการอย่างแท้จริง ผู้ใช้ร่วมคิดผู้ผลิตร่วมทำผู้ผลิตก็คืออาชีวศึกษากระทรวงเนี่ยร่วมทำผลผลิตที่เกิดขึ้นก็ตรงตามความต้องการของเขาอย่างแท้จริง
ค่ะ ตอบโจทย์ตลาดแรงงานได้ชัดเจนที่สุดนะคะตอบโจทย์ผู้ประกอบการอย่างไรก็ตามน้องๆจบไปแล้วมีงานทำแน่นอนแล้วก็เป็นแรงงานที่มีคุณภาพด้วยนะคะนี่คือเรื่องของการจัดการศึกษาประเด็นที่สองค่ะยกระดับคุณภาพการศึกษาเป็นอย่างไรบ้างคะนโยบายนี้
ครับ ครับ ครับแนวทางก็คือขณะนี้เรามุ่งเน้นในเรื่องของ active learning ตั้งแต่ระดับมัธยมประถมมัธยมเนี่ยขึ้นมาของอาชีวะนี่เขา
ค่ะ
active อยู่แล้ว
ค่ะเพราะว่าเป็นการลงมือปฏิบัติด้วยการคิดวิเคราะห์ด้วยค่ะ
ครับดังนั้นของพื้นฐานก็ควรจะปรับรูปแบบ ซึ่งเราก็ทำเป็นโครงการในนำร่องในทุกภูมิภาคนะครับ ซึ่งก็ดำเนินการได้ผมว่าสพฐเขาก็ได้ดำเนินการได้อย่างชัดเจน แล้วก็เป็นรูปธรรม สามารถนำแนวทางมานำเสนอได้ว่า Active Learning ที่เกิดในเชิงพื้นที่เนี่ยผลที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร ล่าสุดก็นำมาเสนอที่คุรุสภา แล้วก็มีการประกวดแข่งขันในรูปแบบของ Active Learning เรามองเห็นแล้วนะครับว่า Active Learning เนี่ยเป็นวิธีการจัดการศึกษาเนี่ยทำให้เด็กนี่กล้าคิดกล้าทำสอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม ที่มุ่งเน้นในเรื่องของนวัตกร เพราะฉะนั้นถ้าจัดแบบเดิมจัดในห้องสี่เหลี่ยมไม่ตอบโจทย์ ถ้าเป็น Active Learning ตอบโจทย์แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ตรงนี้ก็ดำเนินการแล้ว แล้วก็มีการประกวดแข่งขันมีการติดตามแล้ว ประเด็นต่อไปที่เราจะต้องดำเนินการต่อในเรื่องของของเรื่องดังกล่าวนั้นก็คือขยายให้เกิดจัดการศึกษาแบบ Active Learning ในระดับพื้นฐานเนี่ยมัธยมเนี่ยให้เกิดขึ้นได้ทั่วประเทศได้อย่างแท้จริง การเชื่อมโยงกับอวนะครับก็ได้คุยกับทางมหาวิทยาลัยหลายแห่งว่าเป็นไปได้ไหม Active Learning ที่เกิดขึ้นจากผู้เรียน เขาเรียนจากประถมมัธยมเขาเอา ความคิดที่เกิดขึ้นในชุมชนที่เกิดขึ้น ได้เกิดผลงานขึ้นมา
เป็นนวัตกรรมขึ้นมา
มี เป็นนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมา
ค่ะ
แล้วเขาก็มี report รายงานตามความรู้ที่เขารู้ในช่วงชั้นนั่นแหละ
ค่ะ
เรานำตรงนี้ไปต่อยอดตอนเข้าสู่มหาวิทยาลัยได้ไหม ดีกว่าเอาคะแนน แกด แพท ไป หรือลองเปรียบเทียบดูซิว่า กลุ่มที่เรียนแบบ Active Learning กับที่ได้คะแนนสอบตรงนั้นน่ะ เอามาลองเปรียบเทียบผลงานการเชิงวิชาการ
ค่ะ
และเข้าสู่การมีงานทำ
อืม
กลุ่มไหนได้ประโยชน์สูงสุด เราก็น่าจะนำเลือกวิธีการนั้นไปใช้ในการต่อยอดสู่วุฒิการศึกษาที่สูงขึ้น เช่น เข้ามหาวิทยาลัยต่างๆนะฮะเป็นต้น
ค่ะ เชื่อมโยงตั้งแต่การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาระดับอุดมศึกษา
ครับ
แล้วก็มองไปถึงอนาคตของการจบไปแล้วมีงานทำด้วยนะคะนี่คือผลลัพธ์ของการเรียนการสอนแบบ
ครับ
Active Learning
ครับ
อีกหนึ่งนโยบายค่ะ ที่เรียกว่าสำคัญมากๆ นั่นก็คือการมอบโอกาสที่เท่าเทียมในเรื่องของการศึกษาให้กับทุกชั้นทุกระดับอะค่ะ
ครับ
นโยบายนี้มีจุดเริ่มต้นอย่างไร และดำเนินการต่อไปยังไงอีกบ้างคะ
ครับเรื่องความเท่าเทียมในการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญที่ทางกระทรวงศึกษาเนี่ยมุ่งเน้น แต่ประเทศไทยนี่มีความเหลื่อมล้ำค่อนข้างสูงเรื่องจากการศึกษา นั่นนั่นก็คือปัญหาความยากจนในเชิงพื้นที่ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งในโครงการที่เราช่วยเขาคือพาน้องกลับมาเรียน เราก็ให้หน่วยงานจัดการศึกษาในทุกระดับตั้งแต่ส่วนกลางลงไปถึงส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น ดำเนินการไปไฟเอาหากลุ่มที่ออกจากระบบการศึกษาทำอย่างไรที่จะพาน้องกลุ่มเหล่านี้กลับมาเรียนให้มากที่สุด ซึ่งก็มี report รายงานเป็นเป็นระยะระยะนะครับ ทุกๆเดือนทุกๆสัปดาห์ ในเชิงพื้นที่ก็นำเข้ามาสู่สู่สถานศึกษา นอกจากนี้ก็ยังมีโครงการอาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรีตรงนี้แหละฮะที่จะจูงใจให้เยาวชนกลุ่มที่ต่างๆที่เขาขาดโอกาสเขายากจนเนี่ยเข้ามาสู่ระบบการศึกษามากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้ทุกหน่วยงานจากการศึกษาเขาเร่งดำเนินการนะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าผลการดำเนินการนั้นก็จะเกิดประโยชน์ต่อสังคมได้มากที่สุดครับ
ค่ะ มุ่งเน้นการไปค้นหาก่อนเลยนะคะ เมื่อพบแล้วก็เติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปให้โอกาส และโดยเฉพาะยิ่งอาชีวศึกษาตอนนี้เรียนฟรี
ครับ ครับ
อยู่ประจำด้วยนะคะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจ
อ่า
ท่านคะอีกหนึ่งเรื่องค่ะ เรื่องของทักษะอาชีพ ต่อเนื่องกันเลย เมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องของอาชีวศึกษาที่ต้องเป็นการเรียนการสอนแบบ Active Learning
ครับ
เป็นการตอบโจทย์ตลาดแรงงาน ตรงกับผู้ประกอบการในการทำงานด้วย สำหรับน้องๆที่จบการศึกษาออกไป ณ เวลานี้เรื่องของการเพิ่มทักษะอาชีพ แล้วก็เปิดเวทีให้น้องๆได้แข่งขันเกี่ยวกับฝีมืออาชีพ มีรายละเอียดอย่างไรบ้างคะท่าน
ครับในส่วนตรงนี้ที่อาชีวศึกษาเขาดำเนินการเนี่ยนอกจากเขาไปหาไปหาผู้ประกอบการมากขึ้นพูดคุยมากขึ้น ส่วนที่สองที่เป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการคือ สถานประกอบการที่เข้าร่วมจัดการศึกษาอาชีวศึกษาให้เด็กเข้ามาเทรนนิ่งมาฝึกงานเหล่านี้ ต้องเป็นฐานประกอบการที่มีคุณภาพ
ค่ะ
เพราะเราต้องการให้ได้กำลังคนที่มีคุณภาพมากขึ้น รูปแบบเดิมๆก็ต้องปรับใหม่ครับ
เป็นการเพิ่มขีดความสามารถด้านทักษะอาชีพของนักศึกษาด้วยนะคะโดยเฉพาะนักศึกษาอาชีวศึกษา
ครับ ครับ
แล้วในส่วนของการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ เรามีนโยบายอะไรบ้างในการพัฒนาทักษะอาชีพให้กับน้องๆอะค่ะ
ครับนอกจากเรื่องของ active learning แล้วก็คือในเรื่องของ Entrepreneur
ค่ะ
Entrepreneur ก็คือการให้เขามีรายได้ระหว่างเรียนนะครับ การเป็นผู้ประกอบการ เพราะฉะนั้นก็นอกจากการ training การหัดทำบัญชีครัวเรือน บัญชีร้านค้าต่างๆ แล้ว เขาก็เลือกอาชีพที่เขาถนัด เช่นเขาขายปลาทูอยู่ที่หมู่บ้าน เขาขายข้าวมันไก่
ค่ะ
คุณจะมาพัฒนาอาชีพคุณได้อย่างไร
ค่ะ
แล้วลองทำบัญชีเขาจะมีรายได้ตรงนี้เพิ่มขึ้น
อืม
ก็เป็นการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนให้กับนักเรียน
ค่ะ
นั่นก็คือนักเรียนนอกจากมีรายได้แล้ว ก็ยังมีคุณภาพชีวิต มีคุณภาพการศึกษาที่ดีขึ้นด้วย
ค่ะ ได้พัฒนาทักษะอาชีพเพิ่มเติมต่อไปในอนาคตด้วยนะคะ
ครับ
นี่คือนโยบายทั้งหมดค่ะ นโยบายที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม และที่สี่ ไปที่นโยบายที่ห้ากันบ้างค่ะ การพัฒนาระบบราชการแล้วก็การบริหารงานในยุคดิจิทัลหรือว่ายุค สี่จุดศูนย์ แบบนี้
ใช่ครับ
มีรายละเอียดอย่างไรบ้างคะที่เราจะขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันทั้งกระทรวงเลยค่ะ
ก็ให้ทุกทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้วางแผน สอง ได้ training พัฒนากำลังคนให้เข้าใจในเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้อง สาม ขณะนี้เราก็เชื่อมโยงก็ทำแผนงานไปกระทรวงดีอี เพื่อหางบประมาณมาดำเนินการขับเคลื่อนโครงการของเราเนี่ยให้เกิดความชัดเจนมากที่สุด ยกตัวอย่าง หากเรามี Data ข้อมูล Data ของนักเรียนที่มันชัดเจน ที่ merge กันทั้งอาชีวะพื้นฐานกศน การศึกษาเอกชนก็แล้วแต่เข้ามาเป็น Data ที่สมบูรณ์ สอง เรามี คิว อาร์ Code ถ้าเป็นรวมกันได้ปั๊บเรามี คิว อาร์ Code ติดที่ตัวผู้เรียนที่ป้ายชื่อ
ค่ะ
นักเรียนเข้าโรงเรียน นักเรียนลงจากรถตู้ คุณครูก็แค่ยืนเหมือนกับห้างสรรพสินค้านะปิ๊บก็ขึ้น message ที่ผู้ปกครองที่ครูประจำชั้นว่าลงจากรถแล้วลงจากรถแล้วเข้าโรงเรียนแล้ว
ค่ะ
กลับบ้านแล้ว เพราะฉะนั้นข้อมูลผู้ปกครองอะถ้ามันส่งสัญญาณที่ message ที่ผู้ปกครอง เอ๊ะทำไมลูกฉันยังไม่ได้ลงจากรถ
ค่ะ
ทำไมลูกฉันยังไม่เข้าเรียนคุณครูก็จะรู้ ปัญหาเรื่องเด็กติดในรถตู้ก็จะไม่เกิดขึ้น
อืม
นะครับ เราเนี่ยเราใช้ระบบดิจิตอลเรื่อง Data เนี่ยเข้ามาเป็นแผนงานเข้ามาในโครงการ
ค่ะ
นอกจากในเรื่องของ paperless ในเรื่องของเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องในเรื่องของเอกสารสารบัญต่างๆ อันนี้เราทำมาอยู่แล้ว อยู่อยู่ที่กระบวนการวิธีการ แต่แน่นอนครับ เนื่องจากขีดจำกัดทางงบประมาณก็ทำได้ระดับหนึ่ง แต่แผนงานเรามองเป้ากันว่าอีก สามหรือสี่ ปีข้างหน้าเนี่ยรูปแบบต่างๆเนี่ยจะครบเครื่อง
ค่ะ
จะสมบูรณ์อย่างแท้จริง
นโยบายที่หกค่ะ คุณครูและบุคลากรทางการศึกษาถือว่ามีส่วนสำคัญมากๆในการพัฒนาคุณภาพของนักเรียน กระทรวงศึกษาธิการส่งเสริมสนับสนุนคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาในด้านไหนบ้างคะ
ครับนอกจากเราจะ ในเรื่องของ training ให้ความรู้
ค่ะ
ให้องค์ความรู้กับเขาเกี่ยวกับ การจัดการสอนรูปแบบใหม่นะครับครูในรูปแบบใหม่จะไม่ใช่ครูที่สอนบนกระดานกับชอล์กอย่างเดิมครูรูปแบบใหม่จะเป็นยังไงก็มีการเรื่องอบรม training สอง
ค่ะ
วิทยาฐานะที่เกิดขึ้นให้กับเขาก็คือเราก็ออกแบบรูปแบบการประเมินวิทยาฐานะของเขาใหม่นะครับให้เขามีโอกาสเข้าสู่วิทยาฐานะซึ่งจะได้เป็นขวัญกำลังใจกับเขาได้ง่ายมากขึ้นนะครับและสุดท้ายก็คือว่า
ค่ะ
ในบางสาขาวิชาเราจะต้องส่งคุณครูนั้นไป training ในสถานประกอบการเพื่อให้เขาเป็นแม่ไก่เป็นคุณครูที่มีคุณภาพเพื่อจะสอนเด็ก ได้อย่างได้ได้ง่ายแล้วก็มีองค์ความรู้ได้ครบถ้วนนะครับ
ค่ะ ก็คือเรื่องของการเทรนนิ่งด้วย เรื่องของการสร้างขวัญและกำลังใจในเรื่องของวิทยาฐานะด้วยนะคะสุดท้ายค่ะท่านคะอยากจะฝากอะไรกับทางคุณผู้ชมทางบ้านบ้างเกี่ยวกับนโยบายทั้งหกด้านของกระทรวงศึกษาธิการที่เรามุ่งเน้นที่จะขับเคลื่อนเพื่อคุณภาพของการศึกษาไทยค่ะ
ครับ กระทรวงศึกษาธิการในฐานะที่เป็นผู้รับผิดชอบเรื่องการศึกษาของประเทศ จึงได้มุ่งเน้นให้คุณครูให้ผู้บริหารได้ปรับ mindset ในการคิดในการทำเพื่อที่จะพัฒนา บุตรหลานของเราบุตรหลานของประเทศของเราให้มีอนาคตที่ชัดเจนในรูปแบบที่แตกต่างกันให้ทันสมัยให้สอดคล้องกับความเป็นจริงโดยไม่ทิ้งฐานเดิม ฐานในเดิมก็คือในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ความเป็นไทย
ค่ะ
นะครับเรื่องศาสนาศิลปะวัฒนธรรมกีฬายังไม่ละทิ้งแต่เราต้องทันโลก เราจะใช้ซอฟต์พาวเวอร์นั้นมา merge กับความทันสมัย ได้อย่างไรนะครับนั่นก็คือเป็นหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการซึ่งขณะนี้ได้ดำเนินการแล้วครับแล้วเราก็มีเป้าหมายมีการติดตามผลอย่างชัดเจน ทุกการติดตามผลนั้นเราก็กลับมาพัฒนาโดยมีเป้าหมายว่าเด็กไทยในอนาคตที่ผมมองไว้ว่าเด็กไทยอีกสิบปีข้างหน้าจะมีหน้าตาอย่างไรนั่นหมายความว่าจะมีคุณลักษณะที่สอดคล้องกับความต้องการของประเทศอย่างไรได้วางแผนไว้เบื้องต้นให้เป็นความเชื่อมั่นสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนครับ
และทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าของการขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นในการทำงานอย่างเป็นรูปธรรมของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้รายการ EduGuide สี่จุดศูนย์ ท่องโลกการศึกษาแบบจับต้องได้ หมดเวลาลงแล้วค่ะ ทีมงาน EduGuide สี่จุดศูนย์ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
กับอีกคนนึงฝ่ายชายใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นเพื่อนรักกันที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกัน อ่ะชื่ออะไร
EduGuide สี่จุดศูนย์ ท่องโลกการศึกษาแบบจับต้องได้